มาแล้ว มาแล้วสวัสดีค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้จะให้มาดู <laughs> วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ชาเขียวยังไม่จบนะคะ จากข้างหลังนี้ต้องขอบคุณน้องอันนะคะ อันยูยูทูบเบอร์นะคะ ในช่อง YouTube ของน้องอันนะคะ บอกหลายวันแล้วว่าจะมาลงให้ ก็เลยยังไม่ได้มาลงสักทีนะคะ วันนี้เอามาแล้ว เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้น้องอันได้ไหมอ่ะยังอยู่ไหม เออ ไม่รู้ว่ามันจะชัดหรือเปล่านะคะ นี่คือฝีมือของคุณน้องอันนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ประมาณนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่ามันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะคะ ใครอยากที่จะเรียนตัดต่อหรือว่าอยากที่จะทำแบบโปรๆนะคะ ให้ติดตามน้องอันได้ที่อันยูยูทูบเบอร์นะคะ เดี๋ยวสไตล์จะใส่ลิงก์ช่องน้องอันไว้ใต้ช่องคำอธิบายนะคะ ไปดูเทคนิคการตัดต่อของน้องเขานะคะ แล้วก็ได้ลักษณะประมาณนี้เนาะมันก็ชัดพอประมาณอยู่นะ อันยูพี่ว่าวันนั้นนะพี่ลองทำแล้วมันไม่ค่อยชัดก็เลยไม่ได้เอาขึ้นแต่วันนี้ก็ เออ อันนี้คือ <laughs> คือเราทำแบบนี้ให้ดูนะคะ ว่าการใช้ฉากเห็นไหมมันทำได้เนาะโอเคแล้วเราไปเปลี่ยนอะไรได้บ้าง เราเปลี่ยนแบนเนอร์ตรงนี้ให้เป็นแอดได้นี่นาเดี๋ยวนะ ขอขอเปลี่ยนนี่คือเทคนิคการไลฟ์แบบฉากของ StreamYard นะคะ อยู่ไหนล่ะ INSIDE YouTube แล้วแอดยังไง Banner Brand มาแล้วมาแล้ว ใส่เพิ่มได้ใช่ไหม Example banner click banner to show the screen โอเคแก้ไขได้หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน Tracker เพิ่มยังไง ประมาณนี้นะคะ ใครอยากเรียนทำ YouTube ใครอยากเรียนใช้ Green Screen ติดต่อเข้ามาได้ใน INSIDE YouTube แก้ไข โอเค แก้ไข โอเค มาแล้ว Banner Tracking น่าจะประมาณนี้ อันยูไม่อยู่แล้วใช่ไหม อันยูไปแล้ว โอเค ใครมีคำถามอะไร ถ้ามาดูคลิปย้อนหลังก็สามารถที่จะพิมพ์ไว้ได้นะคะ ว่าใช้ผ้าแบบไหน ใช้ผ้ากว้างแค่ไหน ยาวแค่ไหน ใช้ยังไง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หาซื้อได้ที่ไหน ลงทุนเท่าไหร่ในการใช้ฉากแบบนี้นะคะ อันนี้ก็มาโฆษณาให้น้องด้วย นี่แน่ งานขายก็มา โอเค Private chat คอมเมนต์ มาละ แบรนด์ โอเค ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนสีนะคะ ก็ให้ไปที่แบรนด์ เราก็เปลี่ยนตรงนี้ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ง่ายมากๆ แล้วเราก็ จะ เป็น default แบบนี้นะคะ มันมาในแบบประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะพิมพ์ อะไรที่เราอยากพิมพ์ขึ้นไป หรือว่าคอมเมนต์ที่มีนะคะ โปรแกรมนี้ก็จะใช้ได้ง่ายนะคะ คอมเมนต์ เดี๋ยวไปดูกัน สมมติว่าเราคอมเมนต์อะไร แล้วเราอยากเอาไปไว้บนจอนะคะ Welcome to Inside เดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้บนจอได้ด้วยแบบง่ายๆนะคะ ส่ง ส่งเสร็จเราอยากเอานี้มาไว้โชว์บนจอมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ง่ายมากๆ ถ้าใครยังทำไม่เป็นหรือว่าใครอยากจะมาดูย้อนหลังแล้วก็มีข้อสงสัยอยากจะใช้โปรแกรมนี้จังเลยนะคะ ฟรีหรือเปล่านะคะ มีคำถามต่างๆนานาก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาได้นะคะ อ่า โอเค มาแบบสั้นๆเร็วๆนะคะ แล้วก็จะไปแล้ว ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับการทำฉากโน่นนี่นั่นนะคะ ก็ติดต่อน้องอันได้นะคะ ที่ Aun YouTube นะคะ น้องอันก็ก็มีก่อนหน้านี้เคยทำโปรเจกต์เป็น หนังโฟมยักษ์ใช่ไหมอันยูก็เลย อันเนี้ยสตาร์ขอให้น้องเขาทำให้นะคะ แล้วเขาบอกว่าการตัดฉากของสตาร์เนี่ยจะแบบ ค่อนข้างที่จะทำยากมากนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะฉากพี่หรือว่าเป็นเพราะสีผิวพี่นะคะ ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่านี่คือสิ่งที่เอามาแล้วเราก็จะไป <laughs> มีคนดู ใครเอ่ยทักทายเข้ามาเราจะบอกว่ามันเปลี่ยนได้เยอะมาก โปรแกรมนี้เป็นอะไรที่ชอบนะคะ ชอบมากๆ แล้วใครที่ยังไม่รู้นะคะ มันสามารถที่จะไลฟ์กับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ขอให้คุณมีอินเทอร์เน็ตที่มันเสถียร แล้วก็ ไลฟ์อินเทอร์เน็ตได้เลย อ่า ไลฟ์กับมือถือได้เลย พูดอะไรเนี่ย <laughs> ไลฟ์กับมือถือได้เลย อ้าว เปิดมาตกใจเลย ตกใจอะไร ตกใจพี่เหรอ <laughs> เป็นไงอันว่ามันชัดไหมอ่ะ เนี่ยพี่เอาขึ้นแล้วอ่ะ วันก่อนมันสงสัยวันนั้นอินเทอร์เน็ตไม่ดี ส่งไปแล้วสองรูป พี่ไปหามาในรูปที่แคปไว้ หาชื่ออันยูไม่เจอใน ใน Facebook เพราะว่าเปลี่ยนทำ ทำเฟซใหม่ใช่ไหม ก็เลยเอาอันนี้ขึ้นมา ขึ้นมาไหมอ่ะ สัญญาณดีไหม ถ้าขึ้นมา ลิงก์ ลิงก์ แชร์ invite copy เดี๋ยวนะ <laughs> มาก่อน แล้วเพจเอาขึ้นมาขึ้นมาไหมขึ้นมาแนะนำตัวอินเทอร์เน็ตโอเคไหมอ่ะอันนี้คือทางทางขึ้นอันนี้คือลิงก์ที่ส่งไปให้เอามาจอยแล้วก็ขึ้นมานั่งไลฟ์กัน แล้วพี่ก็จะแบบเออเดี๋ยวเอาเอาจอนี้ทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยว่างไหมเนี่ยทำอะไรอยู่ครับเออขึ้นมาแนะนำตัวเดี๋ยวจะเอาช่องอันนี้ทิ้งไว้ในในลิงก์ช่องนี้เนาะ จะได้แบบ ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนเฟซใหม่เลยเราหาไม่เจอแล้วช่วงนี้มีคนติดต่อเข้ามาใน inbox ของของ Facebook อะเยอะ เน็ตผมไม่มีแรง <laughs> อ๋อไม่แรงไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาลิงก์ช่องอันยูไปทิ้งไว้ไปทิ้งไปใส่ไว้ <laughs> ไปใส่ไว้ในช่องนี้เนาะไปใส่ไว้ในช่องอธิบายเดี๋ยวให้พี่ลงก่อนแล้วพี่ไปจัดการหลังบ้านต้องเออใช้ เออต้องมันต้องใช้ทีละหน้าไงเมื่อกี้ต้องลงแล้วก็ขึ้นใหม่กับอันนี้ อ่ามีอะไรอยากขายไหมอันยู <laughs> จะได้พูดในไลฟ์ทีเดียวเลย มีคนอยากทำมีคนสนใจนะคะมีคนสนใจอยากได้ฉากมีคนสนใจอยากได้การวิธีการไลฟ์สดมีคนสนใจอยากทำการ live stream แบบมีเพลงกับ โอ บี เอส แล้วก็ไม่ตอนนี้มีคอร์สแล้วนะคะ Star เปิดคอร์สแล้วนะคะสอนออนไลน์แล้วนะคะเออ <laughs> มีอย่างนี้ด้วยใครผ่านมาเจอไลฟ์นี้เนาะก็อ่าดูมีก็ติดต่อมาราคาก็เดี๋ยวก็มีเซตไว้เรียบร้อยแล้วยินดีครับเนี่ยเดี๋ยวให้อันยูเป็นผู้ช่วย <laughs> ไม่ให้อันยูเป็นผู้ช่วย แล้วก็เดี๋ยวต้องหาช่วง ที่จะใส่หมวกแบบหน้าหนาวใช่ไหมมันมีคลิปแต่มันสั้นอ่ะก็ส่งมาดูก่อนก็ได้ส่งมาเช็คดูก่อนก็ได้เป็นแบบไหนอ่ะจริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยใช่ไหมมีแต่แบบนั่งคุยพูดถึงเรื่องสาวฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ยังไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกช่วงเนี้ยแต่จะทำบล็อกอยู่ในบ้านอะไรประมาณนี้มีเยอะอยู่แต่อยู่ในกล้องไม่ได้เอาโหลดมาไว้ก็ มีใน เดี๋ยวว่าจะเอาบล็อกที่ทำอ่ะเอาไปไว้ในเพจ Star ยู เค Star ที วี เพจอ่ะอันดูเข้าไปดูได้แล้วก็ดึงออกมาใช้ได้แต่ในนั้นอ่ะมันจะไม่มีฉากเขียวแต่ถ้าอยากได้ฉากเขียวเดี๋ยวต้องต้องหาทำอีกทีหนึ่งว่าต้องทำยังไง ภาพนี้แหละ <laughs> ก็เนี่ยอันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปเอาไปได้แต่วันนี้โซมนิดนึงเดี๋ยววันที่แต่งหน้าเนี่ย <laughs> ก็ ภาพนี้เดี๋ยวจะเอาภาพนี้ขึ้นบ่อยๆเพราะว่าตอนนี้มันล็อกอยู่แล้วมันมันได้ประมาณสิบหรือว่ายี่สิบอาจจะไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปนับแป๊บหนึ่งนะช่วงที่เข้าไปนับมันก็ยังอยู่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเข้าไปนับให้ว่ามันโหลดได้กี่ภาพทุกคนจะได้แบบไม่ต้องงงสงสัยนะคะโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด แปดเก้าสิบ ยี่สิบเอ็ดโอ้เนี่ยยี่สิบ black screen ล็อกไว้ได้ยี่สิบงั้นเราจะเปลี่ยนโซนไปเรื่อยๆก็ได้ ยี่สิบ เดี๋ยวเราอยากได้ก็อิน inbox มาในเนี้ย มีรูป แต่มันแต่มันไม่ green screen อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายน้องเลียไปให้ เดี๋ยวถ่ายน้องเลียไปให้มันจะมีรูปมีมีรูปถ่ายใน Facebook ด้วยที่เราไปเที่ยวทุ่งป๊อปปี้กันนะอันยูเข้าไปดูรูปในนั้นได้นะ แต่ว่ามันจะมีรูปน้องคนอื่นด้วย แต่ว่าห้ามเอารูปน้องคนอื่นไปนะ เอาได้แต่น้องอลียาคนเดียว <laughs> ที่มันมีรูปอลียาคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ใน inbox เพิ่มได้ มันจะมีพี่ไปถ่ายมาได้หลายรูปอยู่วันนั้น ถ้าเกิดสมมติว่าจะเอาไปทำ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ สีฟ้าตัดยาก โอเค เดี๋ยวงั้นค่อยตัด ค่อยทำสีเขียว ตัดยากเหรอสีฟ้า เออ ส่วนมากโปรแกรมอื่นเขาก็ใช้สีเขียวกันนะเนาะ ได้ได้ได้เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำเป็นสีเขียวให้เดี๋ยวพอดีเลยเดี๋ยวจะตัดผ้าที่มีเนี่ยให้พี่เก่งครึ่งหนึ่งเพราะว่ามันมีทั้งผืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนัก ก็เลยถ้าพี่ตัดออกมาครึ่งหนึ่งมันน่าจะโอเค น่าจะเบาอยู่ น่าจะได้อยู่ โอเค งั้น <laughs> เปิดมาตกใจ เออไปแล้วอันอันที่ไปถ่ายรูปป๊อปปี้มันไม่มีฉากไง มันไม่ต้องตัดไง มันไม่มีเขียวหรือว่าฟ้ามันเป็นวิวธรรมชาติเลยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมีอันนี้ด้วย รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวส่งมาให้ มันจะมีภาพคล้ายๆซีเพียไหมออกสีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ สีผิวพี่ขาวด้วย <laughs> เวลามันหนายใช่ไหมเออ เข้าใจละไปละแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวได้ไปทำอย่างอื่นต่อ พี่มีคลิปต้องอัดต่อด้วย แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะบ๊ายบายสำหรับใครที่มาดูย้อนหลังก็ขอบคุณมากๆนะคะ <laughs> ใครที่อยากรู้เกี่ยวกับการทำนี่แหละ การไลฟ์การอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์หน้านะคะ ไปไปแล้ว